สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอ่อ จี ซี การเกษตรเหมือนเดิมนะครับเราจะมาชมกับเครื่องเอ่อ เป็น ทู in วัน นะครับตัวนี้สามารถบด ละเอียดแล้วก็สับหญ้าด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นช่องสับหญ้านะครับตัวนี้จะเป็นที่เปิดปิดนะครับเวลาสับหญ้านะ เวลาตีป่นเราก็ต้องปิดตรงนี้ไว้นะฮะ ใช่ตรงนี้เลย มันจะเป็นเอ่อตัวริมของสำหรับเครื่องตัวตีป่นนะครับข้างบนเลย บดละเอียด ตัวนี้ใช้ประมาณสองแรงขึ้นไปนะฮะตัวนี้ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมจังหวัดสุรินทร์ เปลี่ยนเครื่องอะไรพร้อมพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ ปากทางออกก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ก็ ฝากติดตามผลงานนะครับทั้งในด้านของแฟนเพจแล้วก็ ในตัวของ YouTube นะครับหรือว่า ของตัวเว็บไซต์นะครับ คนทำเกษตรนะครับตัวนี้ มีอะไรก็ แวะเข้ามาทักทายได้ครับร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับตำบลสำโรงครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า แปด นะครับ เจ็ด ห้า สอง เก้า หก แปด ศูนย์ ครับผม